โอ้ยนี่ นี่แกไปเอาเค้กมาจากไหนเนี่ย ฉันไปซื้อมานะ ทำไมเราต้องนั่งกันแบบนี้ด้วย มันเพื่อความอร่อยแต่กูเมื่อย โอ้ยก็ช่างมันเราจะกินเค้กกัน เฮ้ยหยุดหยุดนี่คือ เอฟ บี ไอ แก ขโมยของ ทีนี้แกไปขโมยของเหรอ แต่ว่าไปก็ใช่เลยนะ โอ้ กินเค้กก่อน แกกินเค้กเสร็จแล้ว ไอไอ เอฟ บี ไอ อืม หาคน เอฟ บี ไอ แกไปขโมยโอ้ยแกไปขโมยเค้กมาแกต้องตาย อย่า ยิงใครอ่ะ ฉันไปเยียงมวยยงชุนมา เอ๊ะ นี่นะ นี่นะ อืม กินยากนะโอ้ โหสิ เยอะ ต้อง ก่อนที่ ก่อนที่ เอฟ บี ไอ จะมาก่อนหน้านั้น ขอเค้กนะครับ โอเคเอาเอาตังค์มาด้วยนะ เฮ้ยกูไม่มีตังค์ทำไงดี อุ้ย ไปก่อนด้วยกัน ไปก่อนด้วยกันไป เฮ้ยเอาคืนมากูโทรแจ้งตำรวจแน่แกนี่ เด็กกระโปรงเอ้ย ตัดมาตอนเดิม อ่าฮะ อืมเดี๋ยวส่งของให้ อืมโอ้ยเย็นนี่ตบแม่มด้วย เอาสักทีนะ อยากตบคนมานานเลย มาจงชุน ไม่เป็นไรด้วยนะประเด็น โอเคงั้นเรากลับไปที่เดิมดีกว่านะ ไอ้นี่ก็เอาไปทิ้งก่อน จบคลิปเบล บอ